นี่เป็นภาพที่นางสาวพันวลัยจันทบุตรชาวบ้านหนองคูตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังทำปลาทูนึ่งเพื่อเตรียมนำไปจำหน่ายที่ตลาดเกษตรมหาสารคามซึ่งปลาทูนึ่งนี้เป็นปลาทูนึ่งที่หมักด้วยสูตรเฉพาะเน้นทำสดใหม่ทุกวันและจำหน่ายวันต่อวันทำให้ปลาทูเนื้อแน่นน่ารับประทานส่งผลให้มีลูกค้าเจ้าประจำที่ซื้อไปทานนั้นติดใจกลับมาซื้ออีกและได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเฉลี่ยมียอดขายปลาทูวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เข่งเลยทีเดียว นางสาวพันวลัยจันทบุตรชาวบ้านหนองคูตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแม่ค้าขายปลาทูนึ่งบอกว่าก่อนที่ตนเองจะมาทำปลาทูนึ่งขายเดิมนั้นก็ทำงานที่ห้องแช่อาหารทะเลในตัวเมืองมหาสารคามและได้เห็นพ่อค้าแม่ค้าพากันซื้อปลาทูไปทำปลาทูนึ่งขายและก็คิดว่าน่าจะขายได้อีกอย่างตนเองก็อยากมีอาชีพแบบอิสระส่วนตัวจึงตัดสินใจมาลองทำปลาทูนึ่งขายแรกๆก็ทำอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมและก็ทดลองปรับสูตรการหมักจนได้สูตรที่ลงตัวและลูกค้าก็ติดใจในรสชาติพร้อมกับเพิ่มปริมาณจากเดิมเป็นวันละ สี่สิบ กิโลกรัมหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เข่งต่อวันจากนั้นก็ได้ยึดอาชีพขายปลาทูนึ่งเป็นอาชีพหลักมาโดยตลอดมากกว่า แปด ปีแล้วซึ่งเป็นอาชีพที่สามารถอุ้มชูครอบครัวได้เป็นอย่างดีและถือเป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้ว สำหรับการทำปลาทูนึ่งนั้นเริ่มแรกหลังจากที่ไปซื้อปลาทูแช่แข็งมาแล้ว ก็นำมาแช่น้ำเกลือเพื่อให้น้ำแข็งที่ติดปลาทูนั้นละลายก่อนและก็ทำให้ตัวปลานิ่มประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็เอาไส้ปลาทูออกและก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนที่จะนำมาหมักตามสูตรเฉพาะประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีต่อมาก็นำมาบรรจุใส่เข่งและก็เรียงกันเป็นชั้นๆก่อนที่จะนำลงไปต้มในน้ำร้อนประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีจากนั้นก็นำออกมาเรียงผึ่งลมให้สะเด็ดน้ำก่อนนำไปใส่ฉลอมใหญ่ๆและก็แพ็คจำหน่ายที่ตลาดเกษตรมหาสารคามและส่งขายตามออเดอร์สั่งจองซึ่งการจำหน่ายก็จะขายเป็นเข่งตามไซส์ขนาดตัวปลาไซส์เล็กหนึ่งเข่งสามตัวหรือขนาดกลางเข่งละสองตัวในราคาเข่งละสามสิบห้าบาทสามเข่งหนึ่งร้อยบาทและขนาดไซส์ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทส่งผลให้มีรายได้เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทต่อวันอีกอย่างไส้ปลาทูก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างทั้งนำไปทำเป็นปลาร้าทำปุ๋ยและน้ำหมักปลาทูนำไปใช้บำรุงพืชผักก็เจริญงอกงามได้ผลเป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
ก่อนจะมาทำอาชีพนี้อะครับ คือมีความสนใจยังไงถึงถึงได้มาทำอาชีพ ทำปลาทูขาย
ไป ไปเป็นพนักงานขายปลาทูแช่
อ๋อ
อยู่ที่ห้องเย็น
ห้องเย็น
ใช่ห้องเย็นที่เขาแช่ปลาทูแช่ ไอ อะไรนะที่เป็นห้องเย็นห้องใหญ่ๆอะค่ะ
อ๋อห้องแช่ห้องอะไร
ห้องใช่ค่ะที่เขาแช่ปลาหมึกแช่อะไรเยอะๆอะค่ะ
ครับ
แช่ปลาทูนี่แหละปลาทูห้องเขาเรียกห้องเย็นปลาทูเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้เห็นพ่อค้าแม่ค้าเขา น่าจะได้แล้วก็เป็นอาชีพตัวเองก็เลยลองหันมาลองทำลองทำลำทำแบบวันละสิบโลยี่สิบโลไปก่อน
อ๋อ ครับ
ค่อยๆขยับขึ้นมา
อืมครับ
ฐานลูกค้าเรามันก็มีแต่ ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเอาไปขายอ่ะมีแต่เอาไปทานกันเฉยๆอะ
ครับ อืม
ส่งก็มีค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทำส่งเยอะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปขายเอง
ใช่ขายเองค่ะ
ครับ
มีก็มีลูกค้าติดต่อมาค่ะว่าเออมีส่งไหมเราก็ส่งค่ะแต่ว่าออเดอร์นี่คือแยกแยกออกจากตรงนี้ต่างหาก
ครับ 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 อืม เห็นมีวิธีการทำไหมครับหลายขั้นตอน เริ่มแรกที่ว่าเราเอามานี้เราเข้ามาทำยังไงก่อนทีแรกครับว่า
ก็แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือก่อน
ใช่ตัวนี้จะเป็นน้ำเกลือค่ะ
ครับ
เป็นเกลือเกลือเกลือเอ่อ ใช้เกลือ เกลือสมุทรอะค่ะเกลือเม็กอะค่ะ
เกลือเกลือที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ นานไหมครับ
ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
ครับเพื่อเพื่ออะไรครับที่ว่าเราเอามาแช่
ให้มันปลาละลายเนี่ย
ขอให้ให้น้ำ
ใช่ค่ะเนี่ย
อืม
ถ้ามันแข็งมันจะควักไส้ไม่ได้
ครับ จากนั้นเราทำยังไงต่อครับ คือหลังจากควักออก
ควักไส้แล้วก็เข่งใส่เข่งนะคะแล้วก็เอาลงมาต้ม
อ๋อค่อยมาต้มอีกทีหนึ่ง
นะใช่ ค่ะ
ต้มนี้นานไหมครับ
ก็ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที
จนสุกเลยใช่ไหม
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ไซส์ปลา
ให้มันสุก ให้มันสุกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะให้มันสุก
อ๋อ เข่งหนึ่งนี้เราเราใช้กี่ตัวครับ
สองตัวค่ะ
สองตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อขายเป็นเข่ง
ขายเป็นเข่งค่ะเข่งละสองตัว บางทีถ้ามันตัวเล็กๆเราก็ใส่สามตัว
ครับ
แพ็คเลย
อืมครับ
แล้วแต่ไซส์เรา
จากใส่เข่งแล้วเนาะ
ค่ะ
มีกระบวนการอื่นไหมครับไปไปทำอย่างอื่นไหม
ก็ไปไปหน้าร้านค่อยค่อยแพ็ค
อ๋อค่อยแพ็ค
ใช่ค่อยแพ็คแพ็คใส่โฟมอะค่ะที่เขาขายเป็นแพ็คเรียงใช่
เป็น อ๋อเป็นแพ็ค ครับ ทั้งขายเป็นเข่งแล้วก็แพ็คด้วย
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
โอ้ครับ ครับแล้วราคาการขายเราขายยังไง
<laughs> อยู่ที่ เป็นไซส์ไซส์เล็กก็ยี่สิบห้าสามสิบสามห้า
ครับ
ถึงหกสิบเจ็ดสิบก็มีค่ะแล้วแล้วแต่ไซส์ปลาที่เราเลือกมา
ครับ ของเรามีกี่ไซส์ครับขนาดกี่ไซส์
ตรงนี้เหรอคะ
ครับส่วนส่วนใหญ่เราเราไปจำหน่าย
ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ที่สามสิบสามห้า สี่สิบห้าสิบแล้วก็หกสิบค่ะ
อืม
ประมาณนี้ส่วนมากที่ร้านจะขายได้สามแพ็คร้อยสามสิบห้าสามแพ็คร้อยเยอะสุด
อ๋อ
ส่วนมากลูกค้าจะชอบไซส์นี้แหละค่ะสามสิบห้าสามแพ็คร้อยใช่
ไซส์ อ๋อครับ
<laughs> มันซื้อง่ายซื้อง่าย
ครับ ของเรานี่ขายหมดทุกวันไหมสี่สิบโล
หมดทุกวันค่ะ
ทุกวัน
ใช่ใช่
จะทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะทำใหม่ทุกวัน
อ๋อ ได้ได้รับการตอบรับดีไหมครับจากลูกค้า
ก็ดีนะคะ
ดี
เขาบอกว่าสดทุกวัน เพราะว่าเราไม่ได้เอาปลาทูค้างคืนหรืออะไรที่ที่ทำสุกแล้วไปขาย
อืม ครับ อ๋อเนื้อเนื้อเขาก็จะแน่นดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันเหลือเราก็บอกลูกค้าเลยว่าตัวนี้คือของเมื่อวาน
ครับ
ลูกค้ารับได้ไหมบางคนก็เอาไปแกะแกะทำเอ่อกับข้าวได้อะไรประมาณ
อ๋อ
เราจะแยกออกมาเลยว่า ตัวนี้ของ
ครับ
ของเมื่อวานนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับอืม
แล้วก็คือลดราคาลงมา เราไม่ได้ซีเรียสว่าเราต้องได้กำไรเป๊ะๆ
อ๋อ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดเกษตรในตัวเมือง
ใช่ค่ะตลาดเกษตรค่ะ
อ๋อ
ของของตลาด
ชุมชนมีไหม
ของแม่คือ ไม่มีค่ะ
อ๋อครับ
ชุมชนจะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อคนในหมู่บ้านเขาเขาอยากทานอะไรประมาณนี้ก็วิ่งมาซื้อ คนละเข่งสองเข่งแล้วก็ร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้ไม่ได้เยอะ <laughs>
อ๋อครับครับ ครับรายได้เฉลี่ยนี่เราหลังจากเราหักต้นทุนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อวันนี่
ต่อวันเหรอคะ
ครับ
พันพันถึงสองพันเนี่ยนะคะ
อ๋อก็ยัง
ที่เราทำ
ก็ถือว่ามีรายได้
ใช่ค่ะรายได้หลักเลย
ที่ดีอ๋อ
อันนี้ไส้ปลาทู
อันนี้คือไส้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เขาควักแล้วก็เอาไปหมักทำปลาร้ากันนะคะ
อ๋อสามารถเอาไปทำปลาร้าได้ด้วย
ใช่ใช่ตัวนี้แหละค่ะเขาก็จะไปหมักเกลือหมักอะไรอะไรประมาณนี้
ที่ที่เราที่เรา เอาออกนี่เราเราเอาไปทำอะไรต่อ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
<laughs> พ่อกับแม่เอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ
อ๋อทำปุ๋ยหมัก
ตัวนี้ปุ๋ยหมักได้ ใส่ไอตัวไอ้นั่นนะคะกากน้ำตาลแล้วก็มี อะไรนะ อี เอ็ม
อี เอ็ม
อี เอ็ม ใช่
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก
เอาไปหมัก แล้วก็ไปทำน้ำหมักแล้วก็ลดผักลดอะไรได้
โอ้
ได้เยอะได้เยอะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าอื่นน่ะเขาจะเอาไป ส่ง
ทำปลาร้า
ส่งทำปลาร้าใช่ค่ะหมักปลาร้า
โอ้